วันนี้จะเป็นเรื่องของคุณมาร์คนะครับที่จะโทรมาเล่ากันเรื่องเกี่ยวกับ ในหนังเนี่ยมันจะเป็นชื่อเรื่องว่าเรือนหอคนตายนะครับคุณมาร์คบอกว่ามีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่อยู่แถวพุทธมณฑลย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ1 ปีที่ผ่านมาเรื่องเกี่ยวกับบ้าน7 ศพนั่นเองแหมน่าสนใจมากสำหรับข้อมูลนี้ไปติดตามฟังเรื่องของคุณมาร์คกันครับสวัสดีครับคุณมาร์ค
ครับสวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับผมคุณมาร์คตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
อยู่บางแคฮะ
อยู่แถวบางแค
ครับผม
สัญญาณการรับฟังที่นู่นชัดเจนดีนะ
ถ้าฟังจากในโทรศัพท์ก็ชัดเจนนะแต่ว่าถ้าเปิดวิทยุมีคลื่นแทรกฟังไม่ค่อยรู้เรื่องฮะ
อ๋อโอเคแล้วก็เลยฟังจากทางโทรศัพท์เอานะฮะ
ครับผม
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเอ้ยมันน่าจะมีข้อมูลอยู่แต่คนที่จะไปประสบพบเจออย่างนี้เนี่ยมันน้อยมากเลยนะเรื่องเกี่ยวกับบ้านที่มีการเก็บศพไว้ในบ้านนะฮะ
ครับผมใช่ ใช่ฮะ
บ้าน7 ศพ โอ้โหเยอะมากผมเคยได้ยินเต็มที่คือ2
ครับ
ศพเป็นสามีภรรยา
ครับผม
นะฮะประสบการณ์นี้เป็นประสบการณ์ตรงด้วย
ครับ
ยังไงฮะคุณมาร์คไปเกี่ยวข้องได้ยังไงกับเรื่องนี้
คือว่าผมตอนนั้นเข้ากรุงเทพมาใหม่ๆ
อืม
ก็มาขับ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ครับ
อยู่อีกซอยหนึ่ง
อืม
แต่ว่า จะมีผู้หญิงคนหนึ่งอะที่ ผมจะไปส่งเขา
ครับ
ประจำเขาเป็นแม่บ้านอยู่บ้านหลังเนี้ย
อืม อืม
เป็นบ้านหลังใหญ่แต่เขาอยู่ในซอยที่ผมวิ่งรถมอเตอร์ไซค์อยู่
ฮะ ครับ
ผมก็ไปส่งเขาประจำส่งเขาประจำ
อืม
ผมก็เลยถามว่าป้าถ้าอย่างนั้นก็ เหมาผมไปเลย
อืม
เดี๋ยวผมจะเก็บเป็นเดือนเป็นวิกอะไรก็ว่าไป
อ๋อคือให้เหมาแบบเป็นเดือนไปเลย
ใช่ฮะผมได้รับส่งได้เราก็จะได้ตังค์ได้ขาประจำอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ ครับ อืม
แต่ว่ามันแปลกคือว่าเขาจะไปแค่เฉพาะวันพระ
อืม ฮะ
มันเป็นบ้านลักษณะบ้านหลังใหญ่พี่ใหญ่มากใหญ่โตมากเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ ผมไปส่งแกเนี่ยทุกวันตั้งแต่ครั้งแรกเลยผมไปส่งผม
อืม ฮะ
มองเข้าไปในบ้านเนี่ยไปส่งหน้ารั้วนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
มองเข้าไปบนชั้นสองเนี่ย
อืม
จะเป็นกระจกที่มีผ้าม่านปิดก็จะเห็นมีหญิงกับชายคู่หนึ่งเขา
ฮะ
ยืนมองอยู่
ครับ
ทุกวันพระที่ไปส่ง
อืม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 
ไปกลับจะเจอแบบนี้
อืม
เป็นอยู่อย่างนั้นสักประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
พอเวลาป้าเขาไปกับผมป้าเขาก็ไม่พูดอะไรผมก็ไม่พูดอะไร
อืมอืมอืม
ไม่เคยถามไม่เคยอะไรแกว่าทำไมแกต้องอย่างนี้เพราะแกไม่ค่อยพูดกลัวถามแกไปแล้วแก
ครับ
หาว่าเราไปยุ่งเรื่องกับเขามากมายฮะ
อืมอืมอืม
เจออย่างนั้นนะอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่ง
ครับ
ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะพี่
อืมอืม
จนมีเพื่อนๆที่วินมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่า เฮ้ยขาประจำอ่ะ
อืม
เขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไงก็จะถามกันเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม
ผมก็เลยบอกว่าอยู่ตรงนี้นะเขาอยู่อย่างเงี้ยจะไปรับไปส่งเขาเวลานู้นเวลานี้
อืม
เขาเฮ้ย จริงดิบ้านหลังนั้นน่ะ
อืมอืม
เขาว่าเขาเก็บศพไว้นะ
ครับ
เขาบอกผมอย่างนี้ผมก็บอก
อืม
อำผมว่าอำเพราะว่าเป็นบ้านหลังใหญ่พี่หลังใหญ่โตมาก
อืม ครับ
ผมก็ไม่เชื่อ
อืม
เขาเล่าให้ฟัง จนเป็นอย่างนั้นก็ประมาณเข้าช่วงเดือนที่2
อืม
เช้านั้นไปส่งแก
ครับ
ตามปกติ
อืม
แต่แกบอกว่าไอ้นุ่มเดี๋ยวมาช่วยป้า ขนของข้างล่างหน่อย
อืม
ช่วยขนของผมเลย ผมก็ข้องใจเรื่องที่เขาบอกมีเก็บศพด้วย
อืม ครับ
ผมเลยเข้าไปดู ว่าจะมีจริงหรือเปล่า
อืม
อย่างที่เขาบอกกัน ผมเข้าไปข้างล่างเขาเป็น ตู้เฟอร์นิเจอร์อะไรที่
อืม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 
ต่างๆนานาเหมือนคนอยู่ปกติ
ครับ
สะอาดเรียบร้อย
อืม
ไม่มีอะไร
อืม
ป้าเขาให้ผมไปช่วยขนของยกย้ายอะไร
ครับ
ยกย้ายพวกเตียงพวกอะไรเงี้ยพี่
อืม
แล้วก็ขึ้นไปชั้น2แต่พอขึ้นชั้น2แกจะกำชับว่า
อืม
อย่าเปิดเข้าไปห้องนี้นะ
ครับ
แต่มันเป็นห้องของเจ้านายแกเขาบอก
อืมอืมอืม
อย่าเปิดเข้าไปห้องมันไม่ได้ล็อก
ฮะ
เพราะว่าแกจะลงไปเอาของข้างล่าง
ครับ
แกทิ้งผมอยู่ข้างบน
อืม
แกจำแค่นั้นแค่นั้นแหละอย่าเปิดเข้าไปนะมันเป็นบ้านถ้าเปิดเข้าไปเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขาจะเห็นป้าเอาอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมอืมอืม
ด้วยความที่รอนานพี่ประมาณสัก5 ถึง 10 นาทีครับ
ครับ
5 ถึง 10 นาทีก็ มองซ้ายมองขวาหันไปก็ เห็นชายหญิงคู่นั้นนะพี่มันจะเป็นห้องให้ห้องโถงอะ
อืม ครับ
เดินปุ๊บเข้าไป
อืม
แล้วก็นึกว่าเจ้าของบ้านเขา ผมคงเป็นเจ้าของบ้าน แต่ป้าแกก็ไม่ขึ้นมาสักทีนึง
อืมอืม
และห้องนั้นนะผม ถือวิสาสะเลยพี่
ครับ
จะแอบดูว่ามันมีอะไร
อ๋ออ๋อ
ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเพราะมันเป็นบ้านหลังใหญ่โตพี่
อยากรู้ใช่ไหมอืมอืมอืมเราก็อยากรู้ว่ามันมีอะไรเออ
ใช่พี่ ใช่ผมก็อยากรู้ว่ามันมีอะไร
ครับ
เปิดประตูพี่
อืม
แกะ เขาค่อยๆแง้มประตูเข้าไป เห็นที่นอนก่อน
อืม
เป็นเตียงนอน
เป็นที่นอนก่อน
ครับผมเป็นเตียงนอน
ฮะฮะฮะ
เป็นเตียงนอน เตียงนอนจกข้างแป้งตู้เป็นตู้เสื้อผ้าอะไรปกติมันปกตินี่หว่า
ก็เหมือนมีคนอยู่ปกติทั่วไปอืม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 
ใช่พี่ใช่ฮะ ใช่แต่ระหว่างเรากำลังจะปิดเนี่ย
ครับ
กำลังจะดึงประตูเข้าปิด
อืม
ผมก็ สายตาก็ไปชำเลืองทางซ้ายพี่
อ่าฮะ
ใช่ไหมผมเห็นเป็นโลงศพโลงแก้วพี่
อ๋อเหรอ
เป็นโลงแก้วหญิงกับชายนอนอยู่คู่กัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่ใช่ไหมตอนนั้นวินาทีมันช็อกอะพี่
อืม
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นศพใครตอนนั้น
อืม
ผมก็ไอความที่ตกใจและกลัวป้าแกจะรู้กลัวเราจะโดนเอ็ดด้วย
อืม
ผมก็ดึงประตูปิดเข้ามา
ครับ
วิ่งเดินกระไดพี่ใช่ไหมว่าขามันสั่นมากมันกลัวฮะ
อืม
จับกระไดเราพยายามจะลงไปให้ได้
อือฮึ
แต่ก็หันกลับมามองที่ประตูอีกที
ครับ
พี่เชื่อไหมพอผมหันกลับไป ผมเห็นผู้หญิงชายคู่นั้นน่ะ
อืม
ยืนตัวซีดๆอยู่ตรงทาง ลงบันไดพี่
ครับ
พอผมลงมาหันไปมองแก เขาอยู่หน้าประตูอะพี่
อืม
ยืนมองเฉยๆฮะอยู่หน้าประตู
อืม
เห็นอย่างนั้นผมก็เลยวิ่งลงมาเลย
ครับ
วิ่งส่งกับป้าแกป้าแกก็ดึง พอเขาดึงเขาถามผมว่า ป้าบอกแล้วไงว่าอย่าไปเปิด
อืม
ป้าบอกแล้วไงว่าเขาก็เอ็ดผม เขาบอกเป็นไงเจอศพแล้วเป็นไงเขาบอกเขาก็กำชับผมว่าอย่าไปบอกใครนะ
ครับ อืมอืมอืม
อย่าไปบอกใครผมว่าป้าไปคุยกับผมนอกบ้านเถอะ ผมไม่ได้เจอแค่ศพไม่ได้เจอแค่ผมแต่ผมเจอเห็น
อืม เป็นตัวเป็นตนเลย
ใครพี่
เออ
เนี่ยเป็นสองผัวเมียเนี่ยผมก็เล่าให้แกฟังว่า
ครับ
ผมมาเห็นทุกวันพระเลยนะป้าที่ผมมาส่งป้า
อือฮึอือฮึอือฮึ
ไปกลับผมเห็นว่าเขายืนจ้องอยู่บนหน้าต่างห้องที่เก็บศพเขาไว้แต่ผมไม่รู้ว่าทีแรกว่าเป็นใคร
อืม ครับ ครับ อา
เขาว่าโหเจออย่างเนี้ย ตั้งแต่ รับส่งป้าเนี่ย จนจะ2 เดือนแล้วพี่
ครับครับ
ตอนนั้นว่า มันสติแตกอะพี่มันไม่เคยเจอฮะ
อืมอืม ครับ
สติแตกมากคือว่า ป้าว่าอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเขาไม่ทำอะไรหรอก
อืม
เพราะ ป้าผมก็เลยออกมา
ครับ
ขี่รถออกมาในระหว่างอยู่กลางทางผมเลยถามว่าป้าว่าป้าเล่าให้ผมฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อาๆ
ในบ้านนี้ทำไมเขาถึงไม่เอาศพไปทำทางพิธีศาสนาไป
ครับ
ทำอะไรต่อมีอะไร
ครับ
เขาก็บอกว่า ไม่ให้ผมเล่าให้ใครฟัง
อืม
เรื่องนี้ผมก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยพี่
ครับๆ
เขาบอกว่า ถ้าเขาเล่าให้ฟังแล้วอย่าไปเล่าให้ใครฟังไม่งั้นเขาก็จะเดือดร้อนเหมือนกัน
อืม อืมๆๆๆๆ
เขาบอกว่า ผัวเมียคู่เนี่ย เขาแต่งงานกันใหม่ๆแล้วบ้านหลังเนี้ย
ครับ
ที่เขากำลังจะสร้างเนี่ย
อืม
เขาสร้างให้เป็นเรือนหอ
ครับ
เป็นเรือนหอสำหรับเขาสองคน
อืม
แล้วเขาก็ไปฮันนีมูนกันนะพี่
ครับ
ไปฮันนีมูนแล้วก็ประสบอุบัติเหตุอะไรสักอย่าง
ครับ
ที่ป้าเคยเล่าให้ฟังเขาบอกว่าเสียชีวิตทั้งคู่
อืมอืม
แต่งงานกันใหม่ๆแล้ว ทีนี้ทางบ้านก็ทำใจไม่ได้
ครับ
ทางบ้านอยู่ต่างประเทศด้วยพี่
อืมอืม
ทำใจไม่ได้แล้ว เจ้าของบ้านเนี่ย เขาเคยเล่าให้แม่บ้านฟังว่า เขาทำใจไม่ได้ด้วยแล้วก็ ลูกเขาเป็นผู้ชายพี่
ครับ
มาเข้าฝันว่าเขาก็ไม่อยากจะไปไหน
อืม
เขาอยากอยู่บ้านหลังเนี้ย เขาบอกให้ช่วยเก็บเขาไว้ทีเขาบอกว่าถึงเวลาก็จะมีคนมาจีบศพ
เหรอ
จะครับผม
อ๋อ
ถึงเวลาก็จะมีคนมาจีบศพแล้วก็
อ๋อ
มา ให้ข้าวทุกวันพระ
ครับ
มี ป้าเขาบอกป้าเขามีหน้าที่แค่เอาข้าวมาให้ทุกวันพระเฉยแล้วจะมีแม่บ้านที่ทำความสะอาดทุกวันทุกวันอีก
อืม
ต่างหาก
อ๋อ
เป็นบ้านหลังใหญ่มากพี่
คือหมายถึงว่าคุณป้านี้ก็คือเขาจ้างไว้
ครับผมเป็นคนเก่าคนแก่เขาฮะ
เหรอฮะ
ครับผม
โอ้แต่ละคนเนี่ยเขาจ้างไว้ด้วยอัตราเท่าไหร่พอจะทราบไหมอะครับ
ไม่ทราบป้าเขาบอกป้าเขาไม่ได้บอกฮะเขาบอกว่าได้เขาได้ไม่กี่บาทหรอกเขาบอกแค่นี้ฮะเขาไม่ยอมตอบเหมือนกัน
อืม เอาเหรอ โอ้โอ้
เขาบอกว่าได้ไม่กี่บาทหรอกแต่ว่าถือว่าเขาเหมือนว่าเขามีบุญคุณอะไรป้าเขาบอกทำนองนี้ฮะ
อืมอืม
ว่าเขามีบุญคุณเคยช่วยเหลืออะไรเขามาเขาบอกอย่างนี้ฮะ
ครับเท่ากับว่าตัวของคุณมาร์คฮะเข้าไปเห็นโลงศพมา
ครับ ครับ
เข้าไปเห็นเป็นตัวเป็นตนเห็นทั้งหมดกี่โลงนะที่เห็นน่ะ
เป็นโรงเดียวพี่เป็นโรงเดียวแต่เป็นโรงแก้วฮะแต่นอนอยู่สองคนครับผม
เป็นโลงเดียว โลงแก้ว ขนาดใหญ่คือมีสองศพเนี่ยถูก
ครับครับ ครับผมสองศพอยู่ด้วยกันฮะ
เหรอ
ครับ
เห็นศพเลยไหมฮะ
เห็นฮะเห็นเลยฮะ
แต่งตัวคือเป็นชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ชุดครับครับครับชุดแต่งงานโอ้ยขนลุกพี่
จริงเหรอ
ครับน่ากลัว
โอ้แล้วที่บอกว่าบ้านเจ็ดศพ อือฮึ คุณมาร์คแล้วที่บอกว่าบ้านเจ็ดศพ
ครับ ครับ เนี่ยฮะเป็นบ้านหลังเนี้ยฮะ
อืมคือเท่ากับว่ามีเสียชีวิตไปทั้งหมดเจ็ดศพ
สองพี่สองศพเป็นบ้านเก็บศพฮะ
อ่า อ๋อเป็นบ้านเก็บศพ
ครับผม
อ้าวผมยังเป็นเขียนเป็นบ้านเจ็ดศพอยู่เลย
บ้านเก็บศพพี่ไม่ใช่เจ็ดศพฮะ
เออ อ๋อเป็นบ้านเก็บศพนะฮะอ่ะแสดงว่าเราเข้าใจคือคลาดเคลื่อนกันอาจจะมีการฟังผิดมาตั้งแต่ช่วงแรกผมก็ว่าเอ๊ะทำไมเล่าถึงแค่สองศพเองแล้วอีกห้าศพไปไหนคือเป็นบ้านเก็บศพใช่ไหมฮะ
ครับ อ๋อครับ ครับ ครับครับ
ยืนยันว่าคุณมาร์คไปเห็นมากับตาตัวเอง
ใช่
เออ ทุกวันนี้ครับบ้านหลังนี้ยัง
อยู่พี่
อยู่
ครับคนแถวนั้นเขาจะรู้กันหมดฮะ
ยังเก็บศพไว้อยู่ไหมฮะ
อยู่พี่ฮะอยู่ครับ
หรอ แล้วทุกวันนี้คือตอนกลางคืนจะไม่มีใครอยู่
ใช่ฮะตอนคืนยังไม่มีใครอยู่จะปิดไฟจะเปิดไฟจะเพราะว่า
อืม
ในบ้านที่ห้องฮะ
อืม อืม
คนแถวนั้นเขาก็เคย บอสเคยเจอผมก็เคยไปถามเหมือนกันฮะ
อ่าอ่าอ่า
ว่าที่บ้านหลังนี้เคยเจอเขาบอกว่าเคย
ครับ อืม
บางวันเขาขี่รถตอนคืนน่ะพี่ดึกๆดื่นๆเขาขี่รถผ่านมาเขามองเข้าไปก็
ครับ ครับ
เห็
อ่า
นสามีภรรยาคู่เนี้ยยืนอยู่แต่คนแถวนั้นเขาจะรู้หมดฮะว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง
อืม เหรอฮะ
แต่คือว่าผมไม่ได้พักอาศัยอยู่ในซอยนั้นผมอยู่อีกซอยหนึ่ง
อืม โอเคไม่
ชาวบ้านแถวนั้นเขาจะเห็นศพ
ทุกวันนี้ก็มีคนดูแลอยู่ตามปกติ
อย่างเงี้ยกันเยอะนะ ครับผม
เป็นคุณป้าคนนี้ป่ะดูแลอยู่
ฮะ
เป็นคุณป้าคนนี้ที่คุณม้ารู้จักใช่ไหมฮะ
ครับ
เออวันหนึ่งไม่รู้ว่าถ้าอยากเข้าไปดูแบบไม่ต้องบันทึกภาพก็ได้คือ เราอะอยากเห็นกับตาของเราเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเรื่องนี้เนี่ยผมได้ยินมาเป็นสิบสิบปีแล้วฮะมันเป็นเรื่องเล่ามันเป็นตำนานที่ถูกเล่าต่อๆกันมาว่ามีบ้านที่เก็บศพอย่างที่คุณมาร์คเล่าเนี่ยแหละ
ใช่ฮะ ครับแค่
แต่ทีมงาน The Shock ยังไม่เคยเห็นเลยสักคนเดียว โอ
อืม้
เออนะฮะแต่คุณมาร์คยืนยันว่าคุณมาร์คไปเห็นมาแล้วนะฮะ
ใช่ฮะ
โอ้โห
ปกติเขาไม่ให้คนนอกเข้า
อืมเข้าใจเข้าใจ
เขา ไม่ให้ใครเข้าแต่ป้าเขาใช้ผมไปยกของ
ครับครับ
วันนั้นนะผมก็เลยถือวิสาสะเข้าไป
เข้าไปดูใช่ไหมฮะ
ไอ้นี่ ครับ
ทั้งๆที่ป้าเนี่ยห้ามอืมอืม
ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันครับ ผมไม่เชื่อว่าใครเขาจะมาเก็บศพไว้อย่างนี้ใช่ไหมผมก็เคยได้ยินมาว่า
ครับ ครับ
มีคนนู้นคนนี้ได้ฟังเราก็ไม่เชื่อฮะ
อ่า อ่า ครับครับ
เรื่องแบบนี้มันจะมีจริง้
โอ นะเป็นเรื่องที่มันก็แหมผมก็ยัง50-50อยู่แล้วกันเพราะว่าหนึ่งคือ
ใช่
ผมไม่เคยเห็น
ใช่พี่ถ้า
ถูกไหมฮะฮะ
ใช่ไอ เรื่องนี้มันต้องเห็นเหมือนผมครั้งแรกอะที่เขาเล่าให้ฟังเราก็ไม่เชื่อ50-50เหมือนกัน
อืม ครับ ครับ ฮะฮะ
จนต้องเห็นกับตา
เออแต่คุณมาร์คยืนยันว่าไปเห็นมาแล้วนะฮะ
ผม ใช่ฮะผม
โอเค
เนี่ยทุกวันนี้ผมเล่าให้ใครฟังก็อย่างนี้มีแต่50-50ผมอยากจะพาเขาเข้าไปดูจริงๆเลย
อืม แต่มันเข้าไม่ได้ไงอืมนะฮะอ่ะ
ในใจคิด ใช่ฮะ ในใจคิดว่าอยากจะเข้าดูจริงจะไปขอป้าเขาบอกว่าไม่มีใครเชื่อ
ครับ ครับครับ
ว่าครับผม
เอออ่ะได้คุณมาร์กนะฮะคุณมาร์กจะได้สิทธิพิเศษนะครับเดี๋ยวถ้าเราจะจัดฉายรอบนี้ถ้าคุณมาร์กอยากดูนะเราจะให้สิทธิ์คุณมาร์กในการดูก่อน
ครับ ครับ
นะฮะคือไม่ต้องโทรเข้ามาเลยเดี๋ยวทางทีมงานจะเซตที่นั่งไว้ให้เลยนะฮะ2ที่นั่งสำหรับคุณมาร์กที่โทรมาเล่าเรื่องนี้นะ
ครับ ครับ
โอเคได้ครับคุณมาร์คขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ตี 1ลมพัด ตี 2หมาหอน ตี 3ผีหลอก เจอผีตอนตี 3กับภาพยนตร์เรื่อง ตี 3 3D